Told me that is gold free. I wanna touch everything.
โอเค หลังจากที่เรากลับมาจากไอ้นี่นะครับ กิจกรรมวันนี้นะครับ ก็เหน็ดเหนื่อยพอสมควรกลับมาก็เกือบเย็นเลยนะครับ เราก็จะพามาเดินดูในเมืองวังเวียงนะครับ เมืองวังเวียงนี้ก็เป็นเมืองเล็กๆนะครับ เป็นเมืองเล็กๆนะครับ ก็ขับรถวนไปวนมานะครับ เราก็จะมาหาอะไรกินตอนเย็นนะครับ นี่ฮะ ก็จะมีร้านต่างๆนะครับ แล้วก็มีร้านเหล้าด้วยนะครับ ร้านเหล้าร้านเอ่อพวกนั่งกินชิวๆก็มีนะ อ่า นี่ก็คือมินิมาร์ทนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะไปหาอาหารพื้นบ้านกินนะครับ พวกสตรีทฟู้ดที่นี่นะครับ ดูสิครับว่าสตรีทฟู้ดที่วังเวียงเนี่ยมีอะไรกินบ้างนะครับ นี่ก็เป็นถนนหลักนะครับ เป็นถนนเส้นกลางนะครับของเอ่อเมืองวังเวียงนะ ที่นี่เนี่ยเอ่อผมว่านะ สังเกตดูนะครับ ร้านโรร้านโรตีแล้วก็ร้านเบอร์เกอร์เนี่ยเยอะมาก เนี่ยครับก็จะมีติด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 กันเลยนะครับ อ่า เนี่ยฮะ ร้านโรตีนะครับ นี่เขาเรียกไงแม่ค้าโรตีนะครับ แล้วก็มีฮอทดอก มีน้ำปั่นเนี่ยเนี่ยร้านแนวแนวนี้จะเยอะมากนะครับ นี่ผมเดินหาลูกชิ้นปิ้งนี่ยังไม่เจอเลยเนี่ย หรือว่าเมื่อก่อนฝรั่งอาจจะมาเที่ยวเยอะนะครับ เขาก็เลยขายเบอร์เกอร์ฮอทดอกกันเยอะ นี่ฮะ ก็จะเป็นร้านข้างทางแบบนี้นะครับตอนนี้มีวัดด้วย วัดเท้าสุอัมวัดกลาง อ๋อ วัดกลางสุวรรณารามครับ นี่ฮะ วัดกลางสุวรรณาราม
มันอยู่กลางเมืองในบ้าน
อ๋อ อยู่กลางเมือง โอเคครับ เนี่ยฮะ แม่ค้าเขาบอกวัดกลาง นี่ครับ ก็จะมีร้านสองฝั่งนะครับ ก็วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ ก็ค่อนข้างเอ่อไม่พลุกพล่านเท่าไหร่นะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบวุ่นวาย ไม่ชอบพลุกพล่านนะ ก็มาเดินชิวๆได้นะครับ นี่ผมยังไม่เจอสิ่งที่ผมจะอยากกินเลยเนี่ย นี่ฮะ นี่อะไรครับ ซอยนี้ก็ไม่น่ามีของกิน เดี๋ยวเราไปซอยหน้ากันดีกว่า สรุปเราก็เดินมาแถวโรงแรมเราที่เราพักนะครับ ซึ่งเป็นโรงแรมที่ติดกับแม่น้ำซองนะครับ ก็จะเป็นร้านที่มีบรรยากาศที่แบบว่าเหมาะกินอาหารแล้วก็มองเห็นแม่น้ำซองนะครับ ก็นี่ฮะ ร้านอะไรอ่านไม่ออก ร้านอาหารอัมอะไรเนี่ยอัมพา เอออ่านไม่ออกช่างมันเถอะ นี่นะครับก็เราคิดว่าเราจะกินร้านนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นร้านที่ติดน้ำซองแล้วก็ได้วิวได้วิวเอ่อภูเขานะครับ โหคนเยอะนะครับวันนี้เมื่อวานยังไม่เยอะเลยอ่ะ อ๋อแสดงว่าทัวร์ลงครับทัวร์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 เกาหลีมาลงครับ อ่าเพราะว่าตอนนี้เกาหลีเริ่มเข้าได้แล้วนะครับก็ เนี่ยเขาเปิดเพลงไทยด้วยนะครับเนี่ยเปิดมาริฮอนน่าครับ โอเคร้านที่เราจะกินก็น่าจะเป็นร้านนี้โอ้โหแต่ว่า เรามาพร้อมทัวร์เลยครับน่าจะนานมาก โอเค กินดีไหมเนี่ยร้านนี้ เมื่อวานคนยังน้อยอยู่เลยเนาะ อ่า หรือว่าจะข้ามไปกินฝั่งนู้นครับ ข้ามเรือไปสิบบาท
ที่เมื่อวานนะเดี๋ยวเมื่อวาน
หรือว่าถ้ากินร้านนี้นานแน่
เรามาช้า
ไม่ต้องข้ามดีกว่ากินเถอะเราก็สั่งเบียร์รอกินชิวๆ เอาวิวไป โอเคไปสรุปร้านนี้แล้วกันเนาะ ร้านนี้แหละ ทุกคนสรุปเราได้ร้านนี้นะครับก็คือร้านใกล้โรงแรมนะครับนี่ครับติดน้ำซองครับ นี่ฮะ ติดแม่น้ำซองนะครับ ฝั่งนู้นนะครับที่เป็นเก้าอี้สีเขียวนะครับเมื่อวานเราอ่าไปข้ามไปกินกันมาถือว่าอาหารใช้ได้นะครับก็เขาจะทำรสชาติคล้ายๆคล้ายๆไทยๆนะครับบ้านเรานะ ก็รสชาติดีทีเดียวแหละครับก็ราคาก็ไม่ไม่ถูกไม่แพงแล้วกันเนาะ อ่านี่ครับแล้วก็ มากินนี่ครับ ร้านนี้นะครับเมนูก็จะเป็นภาษาลาวนะครับแต่ว่าพอบางเมนูก็พออ่านออกนะครับ ก็นี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้ฟัง ประเภทยำนี่อ่านลองดูประเภทยำยำหมึกทะเลเนี่ยห้าหมื่นกีบห้าหมื่นกีบประมาณเท่าไหร่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบ
ร้อยนิดๆร้อย
อ่าร้อยสิบบาท
แต่ rate วันนี้ rate แพง
แล้วแต่เรทครับวันนี้เรทแพงหน่อยวันนี้เรา วันแรกที่เรามาเรท เรทแสนเดี๋ยวนะพันละสี่แสนสามเออแพง ก็ไม่ถูกไม่แพงนะครับ
สิบบาทอ่ะห้าหมื่นอ่ะ
ร้านนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับบรรยากาศดีครับโอเคครับสั่งอาหารไปสองสามอย่างเดี๋ยวมาดูกันว่าร้านนี้จะอร่อยไหมนะครับเราได้แล้วนะครับที่เราสั่งไปเนี่ยครับก็มีนี่ครับเขาเรียกว่าหมูย่างก็คือถ้าเราสั่งเราก็จะต้องพูดว่าปิ้งหมูนะครับไก่ย่างเราก็จะต้องเรียกว่าปิ้งย่าง ปลาย่างก็จะต้องว่าก็จะต้องพูดว่า ปิ้งย่างปิ้งปลาปิ้งไก่ปิ้งปลาเออประมาณก็ถูกเขาแล้วเขาก็ปิ้งจริงๆแหละอันนี้อันนี้ที่สั่งไปนะครับเป็นลาบลาบหมูนะฮะ เดี๋ยวขอดูก่อนโอ้ก็หน้าตาเฮ้ยลาบหมูใส่ใส่ ไอ้นี้ด้วยวะใส่อะไรวะเขาเรียกอะไรถั่วงอกโอเคขอบคุณมาก ใส่ถั่วงอกด้วยวะ แล้วนี่ครับก็คือเวลาถ้าเราสั่งปิ้งหมูบางร้านนะครับก็จะให้เครื่องเคียงมาแบบนี้ก็จะมีข้าวขนมจีนเขาเรียกอะไรข้าวปุ้นป่ะ แล้วก็มีน้ำ น้ำจิ้มน่าจะหวานหวานไม่มีพริกเลยนะครับแล้วก็เราสั่งปลา ปลาคังทอดกระเทียมไปนะครับที่นี่เขาจะเรียกว่าปลาเครื่องปลาเครื่องนะครับปลาเครื่อง นี่ฮะคือปลาคังทอดกระเทียมนะครับก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดโอเคจะอร่อยเหมือนร้านเมื่อวานหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรา เราขาดอีกอย่างป่ะเราสั่งไปกี่อย่าง แค่นี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับเรากินกับ เบยลาวนะครับเย็นๆนะครับนี่ฮะโอ้โห กินเบยลาวเย็นๆแล้วก็บรรยากาศแบบนี้ครับอือหือหาได้ที่ไหนครับ นะฮะนอกจากวังเวียงนะครับน้ำซอง ริมแม่น้ำซองนะครับโอ้โหเบียร์เย็นๆนะครับกับอาหารอร่อยๆนะครับ อ่าเป็นมื้อเย็นที่แบบ สุดยอดครับ ถ้าใครยังไม่เคยสัมผัสก็ มาได้นะครับ วังเวียงนะครับผม